สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมติ๊กเสดิร์ดสาวน้อยลำเพลินโชว์คร
กับทางเปิดได้ทำบุญไว้ก่อนั
บพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศครับก่อนทำการแสดงค่ำคืนนี้นะครับผม
โพ สพุทโธพระพุทธเจ้า นะ
สวัสดีครับ
สาว
ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย ผมจะถ่ายบรรยากาศก่อนทำการแสดง
หรือเปล่าเนี่ยหลวงพ่อหลวงพี่เอา
มาแล้วครับพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเฮาครับมาแล้วครับเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับเนาะ
เอา กาแฟมาเดินแจกโฆษกเนี่ย
ที่วัดกองเงินเวฬุวันนะครับผมพี่น้องครับ
อนุญาต อย่าให้บาปนะขอให้เป็นบุญไว้ก่อน
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแสดงอยู่ที่วัดกองเงินเวฬุวัน นะครับอำเภอ ปราจีกบินบุรีจังหวัดปราจีนนะครับพี่น้องบู๊บรรยากาศรอบๆวัดบักยังงามเลยพี่น้องครับคุณนะ
อะไรอ่ะ อ้าวโอ้โห ไม่ไม่ฮะ
นะครับผมนี่พี่น้องพี่น้องก็เริ่มเดินทางมาแล้วนะครับ
โอ้โหก็เปรียบถุงเดียวทะเลาะกันวุ่นเลย
พี่น้องก็เดินทางมาแล้ว ที่เวทีเฮากะ
ล้อเล่นจ้ะล้อเล่นโฆษกก็อย่างนี้แหละ
สวยงามอลังการเลยนะครับ
ปากเปราะนะแม่
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมพี่น้องครับ
โฆษกในปากเปราะนะเหมือนจิ้งจกนะเห็นใครไม่ได้แล้วทักให้จกแจ๊กจกแจ๊กจกแจ๊ก
อย่าลืมนะครับมาให้กำลังแรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศบนเวที
เออเชิญเจ้าข้าเชิญเจ้าข้า
ก่อนทำการแสดงนะครับ
นะมาแล้วอย่ารังเลใจ
ฝากพี่ฝากน้องครับอย่าลืมนะครับผมมาให้กำลังแรงใจนะครับ
นะบุญอยู่ที่ไหนบุญอยู่ที่ใจของเราเอง
กับตอนนี้พี่น้องเฮากะ กำลังทยอยเดินทางเข้ามานะครับ
บุญจะถูกจะแพงจะอยู่หมอ
ถือว่ามื้อนี้ครับผมบรรยากาศ
นะหมอรำเสียงดี
นะครับ พี่น้องเฮากำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ
นะไปให้กำลังใจกับ
โฆษกทางวัดเฮากับประกาศนะครับเอิ้นพี่เอิ้นน้องมานะครับผม นี่พี่น้องเฮากะทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
ไปให้กำลังใจกับเพ่ชรบ้านแพงสองนะเออเดี๋ยวทำบุญกันซะก่อนพี่น้องจ๋า
นี นี่ครับไทยบรรยากาศก่อนเริ่มทำการแสดงนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ
แลกได้ไหม
ภายในวิก
แม่
นะครับภายในงานนะครับ
แลกห้าร้อยเอ้าเดินไปแลกให้หน่อยแม้หนึ่งบอกมาให้รางวัลโคศกห้าร้อยนะโอ้โหดีใจอย่างท่วมท้นเลย
นี่ครับพี่น้อง เป็นงานวัด นะครับงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ เมื่อนี้นะครับเป็นงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
เหงา
วัดกองเงินเวฬุวัน
นี่พ่อ
พี่น้องครับ
พ่อ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่เราเดินทางมานะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม
สาวน้อย
ห่างจากไม่ไกลจากตอกสมบูรณ์นะครับล่าสุดเรามาเล่นอยู่ตอกสมบูรณ์นะครับ
ยังไม่เสร็จเนาะ
แฟนคลับ เอฟซี
ไปบอกไปบอก
ก็ให้การต้อนรับเฮาอย่างดีเลยนะครับผม
น้อยเลยนะเพชร
เมื่อนี้ก็เช่น
เออว่าโคศกที่เทียนจังเลย
ก็เช่นเดิมนะครับผม
ได้ค่าตัวเท่าไหร่เอามาแบ่งโคศกบ้างนะ
ก็ให้การต้อนรับ
บอกว่าน้องหน่อย
นะครับผม
จ้ะสาธุสุขโขโมทนาจ้ะ
นี่ ก่อนทำการแสดงครับคืนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับพี่น้องเฮา ก็เดินทางมาแล้วนะครับผม
มานี่มานี่มานี่
นี่ โอ
ใส่แขนหุ้มแขน
้ ฝากพี่ฝากน้องน้ำแน่กันแล้วกันครับผม
กล้าให้เลยนะเนี่ย ของดีนะของดีจากแบมือ
นี่
นะแบมือสองมือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
นี่ทีมงานอาจารย์ที่ นะครับผม ทีมงานมือมิกเนาะ
นะโมตัสสะ
มือไฟมือมิก
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสั่งฆัง
นี ตัวจริงมาแล้วครับ
พุทธัง
ตัวจริงเสียงจริงครับมือมิกกี้ขับรถทัวร์ได้นะครับ
ราชพุทธังรวยธรรมังสังฆังโภคารา
นี่ครับ เลิศ ลานกว้างมากเลยพี่น้องครับ
โสโส
ลานในมือนี้นะครับกว้างขวางซะเหลือเกิน เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ้งข้างนอกนะครับ
อารีติเข้าสาธุจ้ะไปขอโชคดีมีงานตลอดปีตลอดไปนะ
พาพี่น้องไปบรรยากาศข้างนอกครับผมมาเบิ่งหน้าประตู นะครับผม
บางท่านก็อยู่ในโรงงาน
นี่ทีมงานครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไลน์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะในไลน์ใน
ครับ
ทีมงาน
นี่นะครับพี่น้องครับ
นะฮะ ไม่ได้หลุดออกมาตรงนั้นถ้าหลุดออกมาตรงห้าโมงเย็น
สำหรับ
ถึงจะได้หลุดออกมาหลุดออกมาก็เข้าบ้าน
โอ้มีมวยพร้อมเลยพี่น้องครับเมื่อคืนนี้มีมวย
อืมนี่คือชีวิตของลูกจ้างนะครับ
นี่ครับ
ผมเป็นนัก
แม่แม่
นะฮะเรียกว่าเป็นลูกจ้าง
สร้าง ที่แม่นะ
ชม
ยี่สิบสี่ปีนะครับกับชีวิต
เมื่อคืนนี้วงเจริญนะครับเมื่อคืน
ที่เป็นลูกจ้างนะครับห้าโมงถึงจะได้เป็นอิสระ
เมื่อนี้ยิบเก้าคิวงานของสาวน้อย
อาเชิญฮะเชิญครับเชิญฮะซื้อบัตรครับซื้อบัตรได้เลยครับ
สามสิบ
วันที่หนึ่งนะแม่นะ
นี่
เออเพราะว่าแม่ใส่ตามกำลังวัน
นี่เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งพี่น้องครับ
ครับก็คือชีวิตของ
เอาซื้อครับ
ลูกจ้าง
มากไม่หลายตานะครับพี่น้อง
แปดโมงเช้า
ไหนละกระเป๋า
จำกัดแล้วนะครับสิทธิของท่านไม่มี <laughs> ไม่มีนะจนถึงห้าโมงเย็น
เชิญพี่เชิญน้องเฮานะครับมื้อนี้ครับอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจครับ
สิทธิของท่านถึงจะได้คืนมา
กับสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาเด้อครับมื้อแลงครับ
ห้าโมงเย็นปุ๊บ ตั้งห้าโมงเย็นนั่นแหละสิทธิของท่านกลับมาแล้ว
หากินข้าวพี่น้องหากินก๋วยเตี๋ยว หาร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆกิน
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้สิทธิของท่านมีแล้วนะครับ
นี่ครับบรรยากาศภายในงาน
นะถ้าพรุ่งนี้เช้าท่านไม่เข้างาน
ถือว่าคนหลายอยู่เด้พี่น้องเออบรรยากาศ
แปดโมงเช้า
ทำบุญหนึ่งร้อยบาท
ท่าน มีสิทธิ์ที่จะโดน
สร้างโบสถ์ให้เกิด
บรรยากาศหน้างานนะครับ
ทำไมตีบัตร
ประโยชน์ไว้ในบวรพระพุทธ
พี่น้องครับบรรยากาศ
ไม่ตรง
ศาสนา
หน้างานนะครับคนเฮาก็หลาย
เวลา
นี่แหละแม่จ๋า
นะครับ
หรือเอ๊ะทำไม
พี่น้องกำลังทยอยเดินทางมา
ผู้หญิงบวชตัวแทนตน
นั่นแหละ นะครับ
ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับผู้ใดอยู่ไกลนะครับเราอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจนะครับ
บวช
นะ
ทีมงานเรานะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวันนี้นะครับ
เจ้า
พรุ่งนี้เดินทางไปที่บุรีรัมย์ลำไตรมาสนะครับพี่น้องครับ
โบสถ์เอาไว้ให้ลูกหลานมาบวชในโบสถ์
เราจะมีอยู่ครับท่าน
นะทำบุญติดพระป่าสร้างโบสถ์หนึ่งร้อย
ท่านอาจารย์ครับ ครับ
นี่
บาท
โอ้
ขอประกาศโมทนาสาธุ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
ให้ทวยเทพเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระยมกาให้ท้าวสัต
นี่ สามดอกยี่สิบ
ค่ำคืนนี้นะฮะก็ถือว่า
โรกบาลทั้งสี่
ไม่ได้เรียนโดนแล้วเนี่ยพี่น้องครับ
จะได้เล็งเห็นเป็นพยานร่วม
อยากจะเห็น ก็
นี่เอามาคอมแมนครับ
บุญ สร้างโบสถ์
นี
อยากจะเห็นจ่ริงๆนะเพราะว่าเรา
ร่วมบุญกับเจ้าภาพ
โอ้ตา
ใช้ได้
ใหญ่ประธาน
แม่นเด้อ
อยากจะให้วัดได้
ใหญ่ นะขอโมทนาสาธุ
ได้ได้บุญเยอะๆอันนี้
เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งวิธีการปราบโป่งครับ
ใครยัง ของดีเข้ามาเลย
มีความรู้สึกแบบนั้นนะครับ
นะทำบุญสร้างโบสถ์ร้อยบาทรับแจกใส่สร้อยราคาสองร้อยบาท
ส่วนที่จะตามมานั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย
เบิ่งเขาเจ้าปลาแม่นบ่พี่น้อง
ให้ท่านได้มา
บูชาหน้ารถ
เอา
งานแบบนี้
นะ
เอาบ่ถึกซ้ำ
เลยมีแม่จะนาง
เยอะ
<laughs> เอ
เดิน
ๆไม่อ้ยากให้วัดได้ได้
ย
ประ
บุญเยอะ
พัน
หมดเลยโอ้โห
แดคร
ๆนะครับ ส่วน
อดัได้ตุ๊กตาเลยนะครับ
บ แต่ความสะดวก
มาเบิ่งร้านค้าครับเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
เชิญเจ้ายอ
นะครับ
นี่
นะลอดไปทางโน้นนะ
เพราะฉะนั้นก็ วันนี้รู้สึกว่ามีความอบอุ่น
ลอดได้เลยลอดไปทางโน้นใกล้ๆลอดได้จ้ะ
น้องครับ กับเขามากมาหลายตาครับบุญทางวัดพี่น้องอุโบสถงามเนี่ยพี่น้องครับ
เออนี่เขาเรียกว่า รอดประตู
มาแล้ว
ก็อยากเห็นนะครับผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต
เงินประตูทอง นะจะได้มีโชคมีลาภบารมีติดตัว
นะครับ เรียนเชิญนะพี่น้องเด้อ พี่น้องทาง กบินบุรีนะครับผมพี่น้องครับ
บารมีติดตนนะเพราะว่าแม้คนใน
เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วก็อย่าลืม
ใจมีแต่พระ
ซื้อบัตรนะครับ
เขาอธิษฐาน
เข้าไปชม
ก็เปรียบเสมือนได้ลงเลขลงยันตกสูงไหม
สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องโอ้ของเราของเล่นทั้งบนกระไรพี่น้อง
นะเอ่ออันดับหนึ่งคือธนบัตรถูกต้องนะมีรูปสม
มืดนะครับพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวเป็นอร่อยอร่อยเวอร์ พวกอร่อยเวอร์น่ากินนะวะ
เด็จพระเจ้าอยู่หัว นะฉะนั้นพี่น้อง
หาอยู่มาหาแนวอยู่แล้วกินครับ
ผัดในการรอดนะจะอยู่รอดปลอดภัยเป็นมงคลชีวิต
อย่าปล่อยเวลาให้รถเลยผ่านไปนะครับกำลังแรงใจเป็นความสุขของความ
เรียกว่า
เราเริ่มการทำการแสดงสามทุ่มนะพี่น้องเด้อมื้อนี้สามทุ่มถึงสว่างเลยนะครับสอดแจ้งจ้างปังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ท่านที่มาแล้วเนี่ย หนึ่งพันคนก็หนึ่งพันคน สองพันคนก็ต้องเป็นสองพันคนอยู่ดีนะครับ
ผู้ใดอยู่ไข่อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อใจว่าท่านจะต้องซื้อบัตร เข้าไปชมแน่นอน เพียงแค่ว่ารอ สักระยะหนึ่ง
มื้อนี้นี่คิดว่าสิได้ขยายสังกะสีโอ้น่าอยู่น่ากินพี่น้อง
แต่ท่านรอไปทำไมนะครับอย่ารอเพราะการรอนั้นนะเดี๋ยวมันจะ
ก๋วยจั๊บ
ก็ไม่ได้เคยไม่ค่อยได้เคยพูด
ครับ
ยัดเยียด
ไม่ได้เนาะ
นะเบียด
เออไม่พูดไปดูคนจร
คนทั่วไปเลย
ว่ามาติดสินบนให้โชว์ตรงอีกแล้
จะโกลาหลนะฮะ เออถ้า
ว โมทนาสาธุโมทนาสาธุจ้า
พร้อมแล้วก็ซื้อบัตรกันเลยตอน ตอนนี้นะครับ ไปเตะฝุ่นทำไมนะเตะฝุ่นใส่กระสอบ
แม่พาโลกพาหลานนะไป
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
แต่ง
ป่า
ที่
นี่แหละฮะก็
เออ
<laughs> ทีมงาน
ก๋วยเตี๋ยวหมูบ่เนี่ย
เดลิทเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
ทั้งหมด
ก็เหนื่อยนะฮะเหนื่อยจนจะบอกว่าเราจะไม่ไหว
อ่าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้กันแล้วกันครับผู้ขาดสิฮะน่าอยู่เรากินกัน
อาช่วง
สำหรับผู้ใดรับชมคลิปนี้ให้อยู่ดีไม่แห้งครับความความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี
เชื่อก็ได้ช่วงนี้นะครับ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผม
เห็นแล้ว เห็นแล้วอบอุ่นใจครับ
ขอบคุณครับ
แฟนคลับแฟนมันธุ์แท้ขัอง
สวัสดีคร บ